สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับจอมนะครับวันนี้นะครับหากใครก็ตามนะครับกำลังตามหารถมินิเนาะสไตล์ออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับเป็นมินิเนาะ MPV นะครับ7ที่นั่งนะทุกคนวันนี้นะครับผมมีรถจะมารีวิวทุกคนได้ดูกันเป็นเจ้า Toyota Sienta 1.5G นะครับอันนี้ปี 2020 นะครับ ลักษณะหน้าตาโฉบประมาณนี้เลยนะครับสีดำนะคันนี้ สวยๆเลยนะครับคันนี้โอเค ออปชั่นของเขามีอะไรบ้างนะครับ โดดเด่นขนาดไหนเนาะมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากออปชั่นอย่างแรกของเขาเลยเนาะเรามาจากไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ อันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับทุกคนนี่ลักษณะหน้าตาเนาะเป็นไฟแบบนี้เลยนะครับ ไฟกลมเนาะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะ เป็นแถบโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับตาสัญลักษณ์โลโก้โครเมียมเหมือนกัน สวยมากคันนี้นะครับ ดูโดดเด่นนะครับโฉบเฉี่ยวมากคันนี้ มาถัดมาในส่วนตัวล้อแม็กนะครับ อันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะทุกคนขนาด 15 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับตัวยางดันลอปนะทุกคนอันนี้ยางดันลอปขนาดยางก็ 185/60 นะครับ เข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีเลยคันนี้โอเค ถัดมาในส่วนตัวกระจกพับข้างนะครับทุกคนอันนี้กระจกพับข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย นี่สวยๆเลย ถัดมา แล้วคันนี้นะครับ เป็นประตูไฟฟ้าเนาะอันนี้บานหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะ นี่ประมาณนี้เนาะ นิดหน่อยนะครับแต่อันนี้เด่นกว่าคันอื่นๆเลยนะครับ ของเจ้าเซียนต้าคันอื่นๆเนาะคันนี้นะครับ เราทำเบาะมาให้นะครับ เป็นเบาะหนังเนาะทุกคนนี่ดูได้นะครับ เบาะหนังสวยๆเลยนะครับคันนี้จะไม่เหมือนเซียนต้า 1.5G ตัวอื่นๆเนาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านี่เราหุ้มมาเป็นเบาะหนังมาให้แล้วสวยๆเลย ประมาณนี้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวด้านท้ายกันมา ส่วนของตัวด้านท้ายของเจ้าเซียนต้าคันนี้เนาะทุกคน อันนี้เป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ มีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะ อันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับ2จุด สวยๆเนาะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ โอเค ถัดมาไฮไลท์ของคันนี้นะครับทุกคน อันนี้เป็นประตูไฟฟ้าเนาะ กดปุ่มจากรีโมทได้นะครับ นี่ก็เปิดได้เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ ประตูไฟฟ้านะทุกคน นี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหมมันก็ไฟฟ้าเปิดให้เป็นประตูเปิดไฟฟ้า2บานหนึ่งเนาะอีกบานหนึ่งไม่ทำไม่ไฟฟ้านะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะมันก็สั่งปิดได้เนาะทุกคนประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในตัวรถของเจ้า Toyota Sienta 1.5G คันนี้กันเดี๋ยวนะครับว่าจะมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นบ้างเนาะตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Sienta 1.5G คันนี้ของเรากันแล้วเนาะลักษณะดีไซน์ภายในนะครับดูน่าใช้งานนะทุกคนนะทัศนวิสัยดูกว้างมาก ขับขี่ได้จะดีเยี่ยมเลยคันนี้โอเคออปชั่นของเขามีอะไรบ้างนะครับส่วนตัวกุญแจเนาะสตาร์ทรถนะครับใช้กุญแจไขเนาะทุกคนประมาณนี้นะครับ สตาร์ทรถก็ประมาณนี้นะทุกคนเลขไมล์รถคันนี้นะครับเลขไมล์รถคันนี้อยู่ที่ 62,000นะทุกคนอาจจะไมล์เยอะไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเนาะใช้งานดีเยี่ยมนะครับโอเคออปชั่นของเขามีอะไรบ้างเราจะตัวระบบปรับอากาศกันอันนี้ได้เป็นระบบปรับอากาศแบบอนาล็อกปรับมือหมุนนะทุกคนอันนี้ก็ปรับมือหมุนเอาเนาะไม่ใช่ออโต้นะครับก็เร่งได้เนาะ1 2 3 4นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคถัดขึ้นมาในส่วนของตัวจอนะครับอันนี้ได้เป็นจอของทาง Toyota เขานะครับรองรับ T-Connect นะทุกคนอันนี้จอนี้ก็รองรับ AM FM นะครับสามารถเชื่อมต่อใส่ CD ได้เนาะเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกัน นี่ประมาณนี้นะครับ นี่โอเคมีประมาณนี้เนาะ USB เชื่อมต่อได้นะครับโอเคแล้วคันนี้มีอะไรให้เราเล่นบ้างแล้วคันนี้มีระบบการเลื่อนถลายนะครับมีการเลื่อนถลายมาให้เนาะ นี่ความปลอดภัยของเขานะครับในส่วนของตัวความปลอดภัยก็มีแอร์แบ็กให้2ใบเหมือนกันนะคันนี้ โอเค ถัดขึ้นมาส่วนตัวพวงมาลัยนะครับอันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะทุกคนพวงมาลัย power นี่ประมาณนี้ก็ขับ กระชับมือนะครับอันนี้ ขี่โอเค ตรงนี้นะครับมีที่ใส่แก้วน้ำมาให้เนาะทุกคนนี่มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้สองฝั่งเลยซ้ายขวามีใส่แก้วน้ำมาให้นะครับนี่ก็มีให้ โอเค ตัวตรงนี้ก็จะเป็นตัวของเปิดประตูอัตโนมัตินะนี่เปิดประตูอัตโนมัตินะครับทุกคนก็เปิดได้เนาะกด Open ฝั่งนู้นก็เปิดเนาะ ข้างหลังของเราก็จะเปิดมา ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีนะทุกคนนะเปิดปิดได้นะครับสั่งเปิดปิดได้จากตรงนี้เลยนี่เวลาเปิดปิดนะครับก็สั่งปิด เห็นไหมก็เป็นไฟฟ้านะทุกคน ประมาณนี้นะครับโอเคจากตัวพวงตัวเกียร์ตัวเกียร์ของเขานะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์ CVT เนาะทุกคน นี่มีโหมด Sequential Shift มาให้นะครับบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เหมือนกันเนาะ นี่กล้องมองภาพขณะถอยหลังมีไหมดูมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับมีพร้อมกับเซ็นเซอร์มาให้ด้วยเนาะเซ็นเซอร์กะระยะจอดนะครับประมาณนี้เลย โอเคในส่วนของตัวกระจกนะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้า4บานเนาะออโต้สองของฝั่งคนขับ1บานเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับมี central lock มาให้นะครับก็ล็อกรถได้ปกติเนาะ กระจกไฟฟ้าเนาะทุกคนโอเคทีนี้ไม่มีอะไรแล้วในส่วนของตัวของห้อง ในส่วนของฝั่งของผู้ขับขี่เนาะทีนี้เราไปดูส่วนของฝั่งผู้คนขับบ้างเอ้ย พูดผิดครับขอโทษครับทุกคนเอาไปโอเคทีนี้ครับของเราก็หมดแล้วเนาะในส่วนของฝั่งของคนขับขี่นะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างแล้วกันนะครับว่าลักษณะหน้าตาห้องผู้โดยสารเนี่ยจะกว้างขนาดไหนเนาะนั่งสบายขนาดไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคอันนี้คือในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ของเจ้า Toyota Sienta คันนี้นะครับเบาะอันนี้ผมบอกเลยนะเบาะนี้ดีมากเลยเนาะหุ้มมาให้ทางเราหุ้มมาให้อย่างสวยงามนะครับเบาะดีไซน์สวยงามมากทัศนวิสัยดีเลยเนาะตอนนี้ลูกเล่นของเขานะครับส่วนของห้องผู้โดยสารเนาะนี่มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับทุกคนนี่ก็ปรับได้นะครับแอร์ตอนหลังเขาแอร์ราว มีแอร์ราวมาให้ ก็นั่งได้7ที่นั่งนะทุกคนในเคนี่เดี๋ยวปรับให้ดูเนาะ ฮึบ ก็พับเบาะมาอันนี้แยกพับเนาะ50 50นะครับนี่ข้างหลังก็นั่งได้เนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แยกพับอีก50 50นะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับไซส์มินินะครับสไตล์ญี่ปุ่นเนาะทุกคนอันนี้เหมาะสมกับอันไหนบ้างหรอก็เป็นพวกสไตล์แบบพวกแม่บ้านนะครับแม่บ้านซื้อรถไปขับใช้รถไปซื้อของอะไรพวกนี้ครับ ก็สวยงามคันนี้ ตกแต่งมาสวยงามมากโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรให้เราดูบ้างเนาะห้องเก็บสัมภาระเก็บสัมภาระได้มากน้อยขนาดไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับไป โอเคอันนี้คือในส่วนของห้องเก็บสัมภาระเนาะของเจ้า Toyota Sienta 1.5G คันนี้ของเรานะครับลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะทุกคนนี่ ก็พับเบาะได้นะครับ50 50เนาะ อันนี้ก็พับเบาะไป เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับไม่ได้แคบมากเลยเนาะก็พับเบาะได้นะครับใส่สัมภาระได้เยอะนะครับ นี่ตอนนี้ก็มีส่วนของห้องเครื่องมือเนาะพวกแถบแม่แรงอะไรพวกนี้ก็มีมาให้นะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะทุกคน ประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องนะครับของเจ้า Toyota Sienta คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะมีลักษณะหน้าตาประมาณไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับ หาไม่เจอ โอเคอันนี้คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องนะครับของเจ้า Toyota Sienta 1.5G ปี 2020 คันนี้ของเราเนาะลักษณะหน้าตานะครับประมาณนี้เลยนะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ 1,500 cc เนาะทุกคนลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ นี่สวยๆเลยนะครับคันนี้ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็รองรับเชื้อเพลิงเบนซินนะครับรองรับได้เชื้อเพลิงสูงสุดได้ถึง E20 เนาะประมาณนี้นะครับแล้วคันนี้ถ้าเราก็รับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำทุกคนนี่กระโปรงนะครับดูได้รูกลมทุกรูนะครับสติกเกอร์มีให้นะนี่สติกเกอร์จากโรงงานเลยเนาะมีให้ครบนะครับ นี่ตัวนั้นไม่มีการแกะการถอดเนาะประมาณนี้นะครับ สวยๆเลย คันนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับเจ้า Toyota Sienta 1.5G ปี 2020 คันนี้ของเรานะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 765,000 บาทนะครับราคาประมาณนี้เลยนะทุกคน ส่วนราคาของเรานะครับ ตอนนี้นะครับราคาเรายังไม่ได้ตั้งเลยทุกคน รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนี้มาดูสภาพเดิมๆเลยเนาะใครสนใจนะครับคันนี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ หรือใครอยากติดต่อผมโดยตรงก็สามารถติดต่อผมได้ตรงเบอร์นี้เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญนะครับใครที่ดูรถคันนี้แล้วชอบใจชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นรถรุ่นอื่นนะครับอยากให้รีวิวรถคันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรถสวยมือสองชีวิตพีคาสวัสดีครับ